ไม่ธรรมดา
ร่วมสนับสนุนความไม่ธรรมดาโดย เอส ซี บี เอส เอ็ม อี Pepsi เอช ทู โอ เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สถาบันความงามเมโกะคลินิก
กลับเข้ามาสู่รายการไม่ธรรมดา กับคนที่ไม่ธรรมดาอย่างพี่น็อตวรฤทธิ์และจะไปพบกับสิ่งที่น้ำมือมนุษย์ก่อสร้างแบบไม่ธรรมดา
ถูกต้อง
เออจะจะพาไปนะพาไปกิน
โอ้ โห
พาไปกินคืออย่างนี้จริงๆแล้วประเทศไทยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อของเรื่องอาหารอยู่แล้ว
เออ
ถูกต้องครับ
อืม
อาหารประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วทั้งโลกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่วันนี้นอกจากอาหารที่รสชาติถูกใจคนทั้งโลกแล้วบรรยากาศที่สร้างโดยธรรมชาติส่วนหนึ่ง
ผม อืม โอ้โห
สร้างด้วยมนุษย์ส่วนหนึ่ง
นี่นี่คุณ
โอ้โห
ความผสมผสานที่กลมเกลียวและลงตัวมาก
เล่นใหญ่
แสดงว่าวันนี้เรื่องไม่มีแล้วนะ
ขอว่าคือ
เฮ้ยจริงๆของผมอย่างที่บอกนะฮะว่าเรากำลังนำเสนอสิ่งที่มนุษย์สรรสร้างขึ้นมา
ดีครับ
ให้กลมกลืนกับธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ครับผม
ในเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเป็นโรงงาน PASAYA
อ่า
PASAYA นี่คือโรงงานเครื่องทอที่โด่งดังไปทั่วโลกนะ
อ๋อ
เออเคยได้ยินเคย
เขามี
ใช่ใช่
ได้ยิน
เทคโนโลยีที่น่าสนใจมากในการถักทอเส้นสายของใยไหมขึ้นมา
เฮ้ย
สิ่งที่คุณเห็นตรงนี้นะครับก็คือห้องอาหาร octospider นะฮะ
เนี่ยนะห้องอาหาร
เนี่ยฮะ octospider นะฮะเป็นแรงบันดาลใจของเจ้าของนะฮะที่อยากจะสร้างตึกที่มีรูปร่างหน้าตาแปลก
ใช่ค่ะ
เออ
แกเป็นคนชื่นชอบหนังไซไฟเรื่องของเราเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ต่างๆเราจะเห็นว่ามีสามขา
ครับ
Octo ก็คือ
เออ
Octopus
อ่ามาจากปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกนะฮะ Spider ก็คือแมงมุม
เออ แมงมุม
เออ
เป็นการผสมผสานกันระหว่างแมงมุม
กับปลาหมึก
กับปลาหมึกนะฮะ สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับคุณน็อตครับ
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะครับที่จังหวัดราชบุรีแห่งนี้นะครับจะมีสถาปัตยกรรมแบบเท่ๆแบบนี้ด้วยมันคืออะไรครับพี่เอกครับ
อันนี้เป็นร้านอาหารครับ
ครับผม
ครับชื่อว่า octospider
ครับผม
ฮะตอนแรกเป็น canteen ครับสำหรับพนักงานอย่างเดียว
ฮะ อ่าฮะ
แล้วก็คือตอนหลังเนี่ยเราก็มีปรับเปลี่ยนให้สามารถให้ทางเอ่อลูกค้าภายนอกเนี่ยเข้ามาสัมผัสบรรยากาศได้เหมือนกัน
ครับ แล้วที่นี่ผมขับรถเข้ามาผมก็เห็นตึกแบบว่ารูปร่างแปลกตามากมายเลยฮะแต่ละตึกนี่มีใช้สอยอย่างไรบ้างครับ
ก็เราจะแยกมันเป็นโรงๆเลยครับก็คือ
ครับผม
อ่าในส่วนอย่างอย่างอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคาสมาต้าก็จะเป็นโรงทอ
ทางนี้นะฮะ ชื่อนี่มาจากอะไรฮะ
ถ้าแปลแล้วแปลว่าคนบ้า
ฮะจริงเหรอ
จริงครับ เพราะคนทอเนี่ยมันต้องมีความอดทนสูง
ครับผม
ฮะเหมือนคนบ้าครับ อาคารคาสมาต้าของเราเนี่ยก็มีได้รับรางวัลด้วยครับอ่าสถาปัตยกรรมโดดเด่น
ครับ โห
นะฮะใช่ครับจากจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเลยครับ
เหรอฮะ โอ้โหโดดเด่นที่ว่าโดดเด่นยังไงครับพี่
ก็คือเป็นอาคารทรงเอ่อ loft แห่งแรก
ของประเทศไทยเลย
ของประเทศไทยเลยใช่ครับผม
อาคารทรง loft ก็เดี๋ยวนี้ฮิตกันมากเลยนะ
ใช่ครับ
ทุกที่ก็ทำ loft กันหมดเพราะว่า
ฮะ
loft นี่จะเป็นแบบโปร่งๆโล่งๆใช่ไหมครับเป็นอาคารปูนดิบโล่งๆสบายๆนี่เจ้าแรกๆของประเทศไทยเลย
ครับ ฮะ ใช่ครับผม
อ๋ออยู่ที่นี่นี่เองไม่แปลกใจทำไมถึงได้รางวัลนะครับ
ฮะ ครับผมฮะ
แล้วตึกข้างหน้าตรงนู้นเหรอฮะ
ตรงนั้นจะเป็นส่วนของอาคารซิกแซกครับ
ซิกแซก
ซิกแซกก็จะเป็นส่วนของเอ่อเกี่ยวกับโรงเย็บแล้วก็เป็นเอ่อในส่วนของพวกเอ่อโรง outlet
ฝ่ายตัดเย็บอย่างเดียวแล้วก็เป็นสินค้า
ใช่ครับผม
outlet ด้วยที่ใหญ่ที่สุดด้วยใช่ไหมครับตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม ฮะในในในส่วนของภาคกลาง
อาคารข้างหน้าอีกที่มันแปลกๆอีกครับ
โอ้เยอะครับก็ในส่วนของอาคารกำแพง
ครับผม
ก็จะเป็นส่วนของเอ่อห้องแลบครับ
ห้องแลบ
ฮะห้องแลบที่ต้องมีอุณหภูมิที่มันสูง
อือหือ
ประมาณเอ่อเกินกว่าร้อยองศาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเอ่อทางเอ่อส่วนคนดีไซน์เนี่ยเขาก็เลยดีไซน์เนี่ยให้แปลกตาให้เอาเปิดเป็นกำแพงออกมาข้างนอก
ครับผม ครับ
แล้วให้ลมเนี่ยสามารถพัดเข้าไปได้
ใครเป็นคนออกแบบครับ
อันนี้คือแนวความคิดเป็นของเอ่อผู้บริหารครับ
ครับผม
แต่ว่าเอ่อจะได้เป็นพวกสถาปนิกของทางเอ่ออิตาลี
แล้วคอนเซปต์แนวความคิดในการสร้างตึกรูปทรงแปลกๆนี้คืออะไรครับ
ทางผู้บริหารเนี่ยเขาคำนึงในส่วนของเอ่อคุณภาพชีวิตของพนักงาน
ครับผม
ฮะเขาไม่อยากให้แบบเอ่อพนักงานเนี่ยเวลาไปทานข้าวเนี่ยไปทานข้าวในกรอบเล็กๆทึบๆอยากให้แบบเออสามารถดูทิวทัศน์มีลม
อืม อืม
ให้มันสบายมองไปสุดลูกหูลูกตาได้
อืม
คือจะได้แบบ relax ในการทำงานนะครับ
อดีตเนี่ยเคยเป็น canteen อย่างเดียวแต่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นร้านอาหารให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามารับประทานอาหารตรงนี้ได้นะฮะแน่นอนจะต้องมีอาหารเมนูเด็ดๆด้วย
เป็น canteen อย่างเดียว ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
ถูกไหมฮะถ้างั้นเดี๋ยวขอบุกลุยเข้าไปข้างบนเลยไปลองชิมอาหารของ
ครับเชิญเลยครับผม
octospider แห่งนี้นะครับไปครับหลัง
ครับ
กินกันแล้ว
จากพาท่องเที่ยวตึกสถาปัตยกรรมแปลกๆและช้อปปิ้งเรียบร้อยเราก็ต้องมารับประทานอาหาร
ครับ
นะฮะอาหารเมนูที่นี่ก็ไม่ธรรมดาครับผม
ก็คือเป็นอาหารที่แจกพนักงานที่เขากินกัน
ไม่ใช่อันนี้อาหารสำหรับลูกค้าอย่างเรา
ไม่แต่ว่าจริงๆไอ้ตึกสองข้างก็คือพนักงานเขาก็ยังเลี้ยงอ๋อเห่รอ
ใช ก็จะมี canteen สำหรับพนักงานให้พนักงานได้ feeling เหมือนกันครับแต่ว่าเราก็สามารถเข้าไปสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ได้เช่นกัน
ก็ได้ feeling เหมือนกันนะ ครับ
มาแล้วโอ้โหคุณเอกอะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นปลากระพงสองใจครับผม
ปลากระพงสองใจนะครับโอ้โหนี่ผมมานั่งบนร้านอาหาร
ฮะ
octospider นะครับผมเห็นบรรยากาศแบบว่าวิวทิวทัศน์แบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะถือว่าได้สัมผัสประสบการณ์รับประทานอาหารในรูปแบบใหม่อยากทราบคอนเซปต์โดยรวมครับของห้องอาหาร
ใช่ครับ
octospider หน่อยครับ
คือของเราจะเป็นเน้นเป็นอาหารไทยนะครับ
ครับผม
เอ่อแนวฟิวชั่น
อืม
รสชาติอาหารจะค่อนข้างจัดจ้านนิดนึงอะครับก็อันนี้จะเป็นเมนู signature ตัวใหม่ของเรานะครับก็คือเอ่อแกงคั่วหมูย่างกานาฉ่ายข้างในก็จะเป็นตัวในส่วนของหมูย่าง
ครับผม เอาหมูไปย่างก่อน
นะครับ ใช่ครับเอาไปย่างก่อนแล้วก็เอามาใส่ในส่วนของพวกเอ่อเครื่องสมุนไพรรสชาติจะออกจัดจ้านเยอะที่สุดนะครับ
อ่า ครับผม
แล้วก็อันนี้เราอยู่ในในส่วนของราชบุรี
ครับ
เราก็เลยเอ่ออยากได้ของดีเมืองโพธารามมาผสมผสานเข้าไปแล้วก็ใส่ในส่วนของกาน่าฉ่ายลงไปด้วย
อืม อืม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวกานาฉายกานาฉายนี่มันคืออะไรอะฮะ
อืมกาน่าฉ่ายมันเป็นเอ่อส่วนของผักกาดดองครับ
อ่าฮะ
ผักกาดนี่เขาเอาไปผัดกับลูกสมอแล้วเอาไปดอง
อ๋อที่ดำๆนี่ไหมฮะที่ดำๆนี่ใช่ไหมฮะ
ฮะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเป็นผักกาดที่ดองแล้วก็เอาไปผัดกับลูกสมอ
ใช่ครับ
เรียกว่ากานาชายเป็นของขึ้นชื่อของที่โพธารามแห่งนี้
กานาชายครับ ใช่ครับเป็นของจีนแต้จิ๋วอะครับ
หมูย่างกานาชายนะฮะแกงคั่วนะครับแต่ตอนนี้เมนูก็เป็น
กานาชายครับผม
signature ของที่นี่มีชื่อว่า
แกงคั่วPASAYAครับ
แกงคั่วPASAYAนะครับผมมาถึงจานนี้แล้วครับ
ครับผม อ่าจานนี้จะเป็นส่วนของหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นึ่งมะนาวนะครับอันนี้จะเป็นเมนูประจำเดือนของเรา
อื ม อือหือ
ก็คือเราจะพยายามออกแนวฟิวชั่นนิดๆก็คือเอาของเอ่อหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มาผสมกับเอ่อนึ่งมะนาวที่เป็นสไตล์ของคนไทย
ครับผม โอเคครับต่อไปครับ
อันนี้จะเป็นเอ่อยำตะไคร้กุ้งกรอบครับผม
ยำตะไคร้กุ้งกรอบนะฮะอ๋อนี่ก็ทำ display เป็นคำๆเหมือนกัน
ฮะ ก็จะเป็น ใช่ครับแล้วก็ข้างในจะเป็นในส่วนของยำสมุนไพรคือเวลาทานผมแนะนำให้ทานทั้งคำเพราะว่าคือข้างในเราจะมีรองด้วยหมูแผ่นกรอบ
มาถึงอันนี้ฮะไฮไลท์ครับผม
อันนี้คือเอ่อปลากระพงสองใจครับ
ปลากระพงสองใจทำไมต้องสองใจครับ
ก็คือเอ่อผมพยายามคิดว่าให้ลูกค้าเนี่ยได้สามารถทานอาหารได้ทั้งได้ทั้งเอ่อผู้สูงอายุทั้งเด็ก
อืม
ในหนึ่งจานในจานเดียวกันผมก็เลยแบ่งเป็นส่วนที่ไม่เผ็ดอันหนึ่งก็คือเป็นส่วนของปลาที่เป็นปลาทอดกระเทียม
ครับผมอืม ครับผม
ฮะแล้วส่วนของผู้ใหญ่ที่ชอบทานเผ็ดก็จะเป็นในส่วนของเอ่อยำสมุนไพร
อื
รวมกันอยู่ในจานเดียวเลยบอกว่าเป็นปลากระพงสองใจ
ม เอาละครับคุณผู้ชมท่านใดก็ตามที่สนใจอยากจะมาลองประสบการณ์ไม่ธรรมดานะครับในการรับประทานอาหารแบบวิวแบบนี้ของจังหวัดราชบุรีก็ลองได้ที่ Octospider นะฮะตอนนี้คุณก้องคุณเป๊กครับอาหารวางตรงหน้าผมขนาดนี้แล้วนะครับผมขออนุญาต จัดการได้หมดเลยนะครับ
ไม่ธรรมดา
นี่แหละครับคือเมนูที่รังสรรค์โดยนักออกแบบผลิตภัณฑ์ผ้านักสร้างสรรค์คุณจะได้ทั้งอรรถรสได้ทั้งบรรยากาศ
อืม
ได้ทั้งพหูพจน์ได้ทั้ง
อ่าอ่าอ่าไม่ไม่ได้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 
อ่ะ ไม่ใช่
อะไรวะ
ได้เห็นสถาปัตยกรรมที่มันแปลกใหม่ออกไปได้
ถูกต้องครับผม
เออ
เห็นวิวทิวทัศน์แล้วก็ธรรมชาติที่สวย
เอ
ถูกต้องนะ
อ
ฮะ
สุดท้ายได้ช้อปปิ้งของดีราคาถูกกลับบ้านด้วย
กลับบ้านด้วยแถมไม่ไกลนะอยู่ที่ราชบุรีแค่นี้
ใช่ ราชบุรี
ใกล้ๆ
สอง
ใช่
รถแป๊บเดียวเอง
ชั่วโมงก็ถึงแล้วถึงคราวของผมบ้างเมื่อกี้อยู่ราชบุรีผมพาไปจังหวัดที่รู้สึกมันใกล้ชิดกับธรรมชาติจริงๆ
อ๋อ
ครับ
นั่นก็คือเชียงใหม่
โอ
อุ้ยนี่จังหวัดที่ผม
เห็นเห็นถึง
้
ชอบ
ความเขียวขจีไหมฮะ
ครับ
ฮะ
ของผมจะแบบกลมกลืนเหมือนเข้าไปอยู่ในต้นไม้อะ
ครับ
โอ้โหนึกว่าตัวเองเป็นแมลงปอ
อยู่จากนิดนิดลองคิดภาพตามเหมือนตัวเองเป็นแมลงปอจริงๆ
นะฮะ
ฮะ
แล้วบินแบบ
บินถอยหลังด้วย
บินบินถอยหลังเข้ามา
ขอขออย่างเดียวขออย่าเว่นเวอร์แบบคุณน็อตเขาเลยจะพาไปดูอะไรเนี่ย
โอ้ ไม่ต้องมีวันเวอร์ของผมเดี๋ยวค่อยติดตามช่วงหน้านะครับผมเป็นร้านกาแฟหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่อยู่บนต้นไม้ครับไม่ธรรมดาแน่นอนช่วงหน้าเจอกันครับ
เออ
เป็นร้านกาแฟนะครับแห่งเดียวในประเทศไทยที่อยู่บนต้นไม้และเป็นต้นไม้จริงๆคือมีระแนงออกไปชื่อว่า The Giant ครับจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ไม่ธรรมดา